It's you and I.
คำเตือน วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง เนื้อหาไม่เหมาะสม ผู้ที่มีภาวะทางเงินไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อีลิซ ชาแนล นะคะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับหน้าเกมมาจองเว2นะคะ ก็รอบนี้เราก็มาปั่นในช่วง bonus time นะคะ ก็คือเห็นว่ามีมาจอง2มีอัพแปะอะไรทุกคนก็เลยขอปั่นแล้วกันเนาะ ก็เห็นว่ามีคนแตกกันเยอะอะทุกคนก็เลยไม่ได้เราต้องจัดหน่อยเพราะว่าห่างหายไปหลายวันเลย ก็สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม bonus time นะคะ กลุ่มพูดคุยหรือกลุ่มแลกเทคนิคนะคะ ก็เมนแลกใต้คลิปเลยนะคะสำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ โอเคทุกคนเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ ค่ะ ก็อยู่กับหน้าเกมแล้วนะคะ รอบนี้ก็ทุนพอสมควรเลยเนาะ ก็ห่างหายไป 2-3 วันเลยนะทุกคน คือไม่สบาย ก็เลยรอบนี้กลับมาปั่นดูนะคะ เพราะว่าเราเล่นในช่วง bonus time เลยนะคะ ก็เห็นว่ามีมาจอง2ก็เลยจัดสักหน่อยละกัน ก็ไม่รู้ว่ารอบนี้จะได้หรือไม่ได้เนาะทุกคน เพราะว่าของแบบนี้มีได้มีเสียอยู่แล้วนะ โอ้โห ก็สำหรับช่วงนี้ก็คือมันก็ยังหน่วงๆแข็งๆอยู่ ใครที่ได้กำไรอยู่แล้วทุกคนก็แบบเก็บไว้ดีกว่า อย่าไปต่ออ่ะ โอ้โห นี่ถ้า scatter มานี่คือแบบเร็วมากเลยนะ โอเค ก็ขอปั่นไปก่อนแล้วกันเนาะ หายไปในพริบตาเลยจ้ะจะบอก โอ้โห เข้ามาเร็วมาก bet 10เรานะทุกคน คือจะเล่น bet 10ก่อนแล้วก็คือจะไล่ไป bet 20แต่คือมันเข้ามา bet 10ก่อน ไม่เป็นไรจ้ะ ก็ดูทรงแล้วไม่รู้จะจ่ายหรือเปล่า แต่ว่าตัววายมาสวยมาก 192 ยังไงต่อ combo ไปสิ ตัววายช็อตนี้ก็ไปคูณ10ช็อตนี้ก็ไป 1,350 เต็มแผงอยู่นะ โอ้โห ถือว่า bet 10เราเอาเรื่องแล้วนะ มา super mega นะคะ 1,603 นะทุกคน ก็ตอนนี้กำไรมาที่ 2,000 แล้วจ้ะ ถือว่าได้อยู่ ก็จ่ายมาต่อเลย ยังไงต่อคูณ6ว่าไง ก็ได้อยู่ มา ทุกคนคือแบบหมดรอบนี้แล้ว ถ้ากำไรพอตัวเราก็หยุดเลยนะ เพราะว่าถือว่ามันจ่ายให้เร็วมากอ่ะ นี่ถ้าเราไปต่อนี่โดนแดกแน่ทุกคน เชื่อเหอะ โดนจริง ก็เลยลองปั่นไปก่อน ถ้าเกิดว่ากำไรพอสมเหตุสมผลแล้วก็จะหยุดนะจ๊ะ ก็บอกทุกคนด้วยคือถ้าใครได้กำไรแล้วก็หยุดดีกว่า ตัววายสวยมาก142ยังไงต่อ โอเค สีแดงนั่นอะ ไม่มีอะไรเชื่อม ทุกคนคือแบบไม่กี่นาทีเองอะมันจ่ายมาเร็วมาก มาจ้ะ รางวัลรวมนะคะ 1,814 ก็ถือว่าได้อยู่ โอ้โห ไปสัก10แล้วกัน ถือว่าเข้ามาเร็ว โอ้โห นี่ถ้าเกิดเข้ามา ติดๆนี่คือแบบมีเฮเลยนะ โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น หยุดไหม หยุดเหอะ หยุดไหม ก็ยังไม่หยุดนะคะ โอเค ไม่เป็นไรจ้ะ ก็ขอปั่นไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้แล้วจริงๆเราก็จะหยุดนะคะทุกคน เพราะว่ากำไรเราพอสมเหตุสมผลแล้วจริงๆ ก็ไม่แนะนำให้โลภมากนะคะ ก็พอได้ก็พอเนาะ โอ้โห เร็วมากจริงๆ ก็สำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ